สวัสดีจ้าเมลี่จ้า วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนอีกเนาะจ้ะก็เลยเมลี่ก็จะให้น้องแนนพามาซับหน่อไม้จะเอาไปซับเป็นหน่อไม้ส้มอีกนะจ้ะ ก็ต้นไอ้หน่อไม้นี่ก็อยู่บ้านน้องแนนเลยจ้ะนี่เมลี่ก็เลยเชิญ ให้น้องแนนมาพามา นั่นไปซับเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวเอานอนนี่ก่อนก็ได้ มาเด้อจ้ะเด้อมาซับหน่อไม้กับเมลี่ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวทะเลงไปมันก็จะเกลียนนะจ๊ะเลยก็มาซับเอา เดี๋ยวจะเกลียนทิ้ง เอาไปทำหน่อไม้ดอง อันนี้ไว้ทีหลังก็ได้ตรงนู้นเนาะไม่ยังไม่ยาว
อร่อย
มันนั่นดินั่นดิ มันตึ้งตึ้งขึ้นไปเก่งไหม เอาของที่ซับได้ ตอนนั้นก็ลูกเป็นเดจ้าที่นี่ก็ด้วย แต่น้องแน่นเนี่ยจะมาถากมาถางก็เลย สะอาดตาไปนี่จ้ะ อยู่ข้างในอันสองหน่อ โอ้หน่องามๆเลยจ้ะ ตักมัน จันมันจะได้ งอกได้ดีๆอีกที อู้หน่อยาวจ้ะอันนี้ ดู โอ้ อีกหนึ่งหน่อ โอ้ยนี่เป็นหนอยาวจัง
ยาว
กล้าเอ้ยกล้าเอ้ย เอาไปหมดเลยเนาะลูกนะ
อันนั้นไม่เอาไว้มันอยู่ต่ำ อีอันนั้นน่ะ
นี่นะ
อันเดียว
ทำไมล่ะ
มันอยู่ต่ำมันจะได้เวลามันได้งอกต่ำมันนั่นหมูน่ะมันขึ้นโคนหมดแล้ว ที่จะหักเอาไปเลย ซับเหล่านี้
นี่ เดี๋ยวซับอันนี้ มันมินเออ
ตัวนี้นอนในเลย
จะเอาทิ้งไปเลย
โอ้ ดันไปทางนั้นเลย
เดี๋ยวเอามีดฟันทิ้งเลย แล้วมันก็จะแข็งอยู่ตรงกันนี่จริง
แม่ดูน้ำดู จวก
อันนี้ไหวไหม
เอานอนหนึ่งแต่ว่ามันก็จะเสียแล้วนั่นน่ะต้องไว้ดอก
เอาไปเลยมันเอาไปซับไปเลย
น้ำมันไม่สวย
รวมกันดู จะดูหลายหนอ เด้อจ้ะดูได้ดูนี่ ตั้งหลายจ้ะ2 4 6 8 10 11โนจ้ะในกอเดียว อ้าว12โน นี่ก็จะปอกไปพร้อมเลยเด้อจ้ะ ก็จะได้เอาเปลือกเอาอะไรมันทิ้งไว้ก็นี่เลยจ้ะ รีก็นั่งตำไม่ได้นอกจากก็เลยเอาไม้มาพาด นั่งโปก ภาษาจิต พวกมันส่งให้โปกสองทางเลยจ้ะ ไม่ถูกฝนก็เชิงนอก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไรจ้ะ เล่งหลายวันจ้ะจ้ะนี่ เอาหยดฮักเลย เวลาอย่างแต่นี่เราหยดฮักเลยอ่อนเยอะอันอ่อนก็อ่อนเกิน อันนี้โนอ้วจ้ะนี่ มาเด้อจะมาช่วยแม่ลี่ปลูกเลยเด้อจ้ะนี่ <laughs> ไปตะลูดมาไปหลอกแข่งเจ้าของซะอีก เวลาอยากให้ออกง่ายๆก็ไม่ออก กำลังแขนมันก็คือก็ไม่มีเดี๋ยวจะนี่นะ เล็บก็ไม่มีได้เลยจะแกะนอจวดหมดแล้วทีนี้พอจะมาแกะอันนี้ก็ ไม่มีเล็บจะแกะ หน่องามงามหน่องามงาม หาลวงแกะไม่เห็นเลย เล็บนะจ๊ะมัน จะแกะไม่เข้า พิดปากไว้ก่อนน่าก็ได้ อันนี้ก็เหลืออันสุดท้ายแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ ปอกจะเสร็จเลยจ้ะ เดี๋ยวค่อยเสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดูแม่ลี่ซับกระบานต่ออีกเนาะจ้ะเนาะ นี่อันนี้ก็พี่
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
<laughs> พูดจะกับโผล่มาแต่ไหนวะพอบอกเราก็แก้มหนีหายแกจ้ะนะมาแต่จะมาสวัสดีเราก็หนีหาย นี่แมรี่ก็ไปไอ้เด่นที่ไปซับมาจากบ้านน้องเน่นน่ะเนาะจ้ะเนาะก็เอามาก็จะมาซับเลยจ้ะนี่แต่ว่าเมลี่น่ะจะหั่นอันนี้ก่อนจ้ะนี่บังมันจ้ะอันบังที่ตุ๊ดๆมันน่ะจ้ะเมลี่จะเอามา หั่นก่อนมาเด้อมาช่วยเมลี่หั่นไอ้หน่อไม้เด้อจ้ะ ได้จะได้ FC คนไหนอยู่ใกล้ๆถ้าอยากจะเอาไปแกงไปอะไรก็มาเอาเด้อจ้า ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่ถ้าคนไหนไม่มีหน่อไม้ดองนะจ้ะมาเอาได้เมลี่แบ่งให้ไปทำกินได้จ้า แต่ถ้าไกลๆอยากได้คนละขวดสองขวดแมรี่ก็พอส่งให้ได้แต่ว่าก็ต้องส่งค่ะส่งมาให้แมรี่เด้อจ้ะเด้อแมรี่ไม่ ท่านนั้นแมรี่ก็ไม่มีทุนส่งค่ะ ไปให้ FC ถ้าคนไหนอยากจะกินน่ะจากขวดสองขวดแมรี่ก็ จะได้ส่งไปให้ คนไหนไกลๆก็พอมาเอาได้ถ้าว่าจะนั่นก็มาเอาไปแกงไปอะไรจ้ะ แมรี่ก็ทำไว้ได้หลายขวดแล้วจ้ะ เห็นมันมีก็ทำไว้เนาะจ้ะเนาะคนไหนเขามาซื้อก็ขายไป คนไหนไม่มีเพื่อนบ้านกันเขาอยากเอาไปแกงไปอะไรแมรี่ก็ให้จ้ะ โอ้หวัง อันนี้แม่ดีซอยอันบังมันก่อน วันนี้ก็วันพระเนาะจ้ะเนาะแมรี่ก็ไปทำบุญตอนเช้าแมรี่ก็มอบบุญให้ FC ทุกคนทุกคนเด้อจ้ะเด้อแมรี่ก็เชิญโชคดีเด้อจ้ะเชิงได้ลอตเตอรี่หน่อยนึงจ้ะ แมรี่ก็ ส่งบุญให้ FC ทุกคนทุกคนเด้อจ้ะได้บุญกับแมรี่เด้อจ้ะเด้อที่แมรี่ไปทำบุญมาเช้านี่จ้ะ ก็ได้ติดผ้าป่าแล้วก็ มันเป็นแบบประจำ ช่วงเข้าพรรษาน่ะเนาะจ้ะเขาก็จะมีค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ต้นผ้าป่าแล้วก็กันเทศจ้ะแมรี่ก็แบ่งทำอย่างละ หน่อยละหน่อยเนาะจ้ะเนาะก็ได้แล้วก็แมรี่ก็อธิษฐานก็บอกว่าบุญที่แมรี่ทำนี่ก็ให้ถึง FC ของแมรี่ทุกคนทุกคนเด้อว่าที่เคยช่วยดูคลิปช่วย นั่นแมรี่นะจ้ะ แมรี่ก็มอบบุญให้ทุกคนทุกคนจ้ะที่นั่นคนไหนที่เจ็บป่วยแมรี่ก็ขอให้ ไม่ถึงไม่หายเลยก็ทุเลาเบาบางเนาะจ้ะเนาะพอจะได้ สู้ต่อไปอยู่กับลูกกับหลานต่อไปเด้อจ้ะเด้อแมรี่ก็มอบบุญให้ทุกคนทุกคนจ้า ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง แม่ลี่ก็เกือบจะนั่นไปแหละใจที่ลอตเตอรี่ก็ ถูกก็แต่ก็เกือบที่ไม่นั่นไปจ้ะแต่ว่าก็เกือบ แบบว่ามันยังไงล่ะแม่ลี่ไปทำหายจ้ะ แม่ลี่ไปช่วยงานเขาเลยแม่ลี่ก็ไปทำหาย ทีนี้แต่ว่าเขาก็เจ็บได้เนาะจ้ะ แต่ว่าก็พอดีก็แบบว่าเองก็รู้จักคนที่ว่าเขาเจ็บได้ได้เลยจ้ะเลยแม่ลี่ก็ไปถาม เขาก็ดีจ้ะเขาก็ไม่รู้ดอกจ้ะว่าถูกแต่ว่าเขาก็เจ็บเขาได้แต่ถามกันว่าเป็นนี่นะลอตเตอรี่ใครมาเลียว่ากันนี่เนาะแม่ลี่ก็ไม่รู้จนเช้านำจ้ะแม่ลี่ว่าจะให้น้องแนนพาไปคืนเนาะจ้ะเนาะไปเอากระตังกับธนาคารแม่ลี่ก็มาหาไอ้ ลอตเตอรี่ใหญ่เลยจ้ะไม่เห็นแม่ลี่เหือแตกผลักเลย ทีนี้ก็เลยน้องสาวเขาก็ได้ยินพอดีเลยว่าไม่ใช่หายนี่จ้ะว่าเลยบอกว่า น้องสาวว่าได้เห็นเขาคุยกันจ้ะก็บนนั้นว่าลอตเตอรี่ใครเลียว่ะเลยแม่ลี่ก็เลยรู้จักแม่ค้าคนนั้นน่ะจ้ะก็เลยไปหากับบ้านเขาก็ดีจ้ะเขาก็ให้คืนเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่ามันถูกเนาะจ้ะดีแล้วว่าเขายังเก็บไว้จ้ะ ถ้าเขาไม่เก็บไว้ก็แม่ลี่ก็ คือจะ คิดว่าดวงก็ยังดีเนาะจ้ะเนาะที่เขายังเก็บไว้ให้ นั่นจ้ะ แม่ลี่ก็ดีใจนั่งโอ้เหือแตกเลยเมื่อเช้านี่ บอกน้องแนนลอตเตอรี่แม่หายแล้วว่ะ อันที่ถูกว่ะพอดีเลยน้องสาวนั่นแหละจ้ะเขาได้ยินเลยเขาก็มาถามว่าเห็นเขาพูดกันว่าลอตเตอรี่ใครหายให้แม่ลี่ไปถามเขาดูแม่ค้าคนนั้นว่ารู้จักเขาไหมว่ะ เลยพอดีแม่ลี่ก็รู้จักเขาจ้ะแม่ค้าคนนั้น ก็เลยให้น้องแนนพาไปบ้านเขา อีกหมู่บ้านนึงแหละจ้ะแต่เขามาขายของ ในงานน่ะ ก็เลยเขาก็เอามาให้ดู ว่าแม่นไหมก็แม่นจริงๆเลยจ้ะ เขาก็ไม่เอาอะไรแม่ลี่ก็ว่าจะให้ เป็นน้ำใจของเขาเนาะที่เขาเจ็บไว้อายไว้น่ะแต่ว่าเขาก็บอกไม่เอาดอกจ้าว่ะ แม่ลี่ก็เลยก็ขอบคุณเขา ก็เลยแม่ลี่ก็ให้น้องแนนพาไป กด เอาเลยละจ้ะเมื่อสายๆนี่แหละจ้ะต้นสายๆนี่ น้องเกมกี่โมงกี่ยามแล้วคะเนี่ย เหลือ5ใช่ไหมคะ แม่นไหม นี่ก็ค่อยซอยค่อยนั่นไปจ้ะ คือ มาเด้อจ้ะมาช่วยแม่ลีซอยช่วยซับนี่แม่ลีจะซอยนั่นอันบางนั่นแหละจ้ะก่อน แมรี่ก็ได้แต่เล่าว่าไอ้เด่นว่าลอตเตอรี่มันหายเนาะจ้ะสามตัวนาน่ะจ้ะแมรี่ถูกอันสามตัวนาจ้ะ ก็บอกว่าบุญกับกุศลก็ยังดีเนาะจ้ะเนาะที่ไปเจอคนดีเขาได้ให้เก็บไว้ให้ ข้ามคืนไปตั้งคืนหนึ่งเลยล่ะจ้ะแมรี่ก็เพิ่งแต่ได้แมรี่น่ะเพิ่งแต่ไปไอ้ตลาดวันที่เก้านั่นแหละจ้ะได้ไปซื้อไอ้ใบกวดลอตเตอรี่นะจ้ะเอามากวดถึงรู้ว่าได้ ถูกไอ้สามตัวนา คลิปนี้ก็เมลี่ก็จะไว้แค่นี้เนาะจ้ะเนาะเหลืออันนี้เมลี่ก็จะซับไปเรื่อยๆเลยเนาะจ้ะจนกว่าจะเสร็จจ้ะเมลี่ก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกคนเด้อจ้ะที่ช่วยเป็นกำลังใจให้เมลี่แล้วก็น้องแนนแล้วก็ น้องโยแล้วก็น้องเกมเด้อจ้ะเด้อเมลี่รัก FC ทุกคนเด้อจ้ะเด้อช่วยดูช่วยเป็นกำลังใจให้เมลี่เรื่อยๆเด้อจ้ะเด้อเมลี่ขอบคุณจ้ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ